ดาวพฤหัสบดีประธานแห่งดาวศุภเคราะห์ โคจรย้ายเข้าราศีเมษตามปฏิทินโหราศาสตร์นิรายณวิธีราหิลี ตั้งแต่วันที่ 22 เมษายน 2566 ถึงวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 เป็นระยะเวลา 1 ปี ส่งผลอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีสิงห์ ติดตามฟังกันค่ะ ดาวพฤหัสบดีครองราศีธนูเรือนปุตตะ หมายถึงลูกหลานบริวารผู้มีอายุน้อยกว่าหรือผู้ใต้บังคับบัญชา คนรักหรือการพบรัก การเลี้ยงฉลองดื่มกินหรือความสุขสนุกสนาน การได้รับของใหม่ การเริ่มต้นใหม่หรือการลงทุน หรือจะหมายถึงการเสี่ยงโชคก็ได้ค่ะ ราศีเมษคือเรือนสุภะซึ่งหมายถึงชื่อเสียง ความสำเร็จ ความเจริญก้าวหน้า การศึกษาในระดับที่สูงขึ้น การต่างประเทศหรือการทำบุญกุศล เมื่อดาวพฤหัสเจ้าเรือนปุตตะ จรเข้าสู่ราศีเมษเจ้าเรือนสุภะ ชาวลัคนาสิงห์จะมีความสุขสดชื่นสนุกสนานใกล้ชิดกับลูกหลานบริวาร หรือลูกหลานบริวารสร้างชื่อเสียงประสบความสำเร็จ นำความปลาบปลื้มใจยินดีมาให้ท่าน หรือบางคนลูกหลานบริวารได้ไปศึกษาต่อในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ คนที่มีกิจการงานลูกน้องบริวารก็จะสนับสนุนช่วยเหลือดี ทำให้กิจการงานมีความเจริญก้าวหน้าขึ้น หรือบางคนได้เริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ หรือได้ลงทุนขยายกิจการไปยังต่างถิ่นต่างแดนก็เป็นได้ บางคนได้พบรักใหม่ทำให้มีความสุขกับคนรัก และเป็นปีที่คุณจะมีความสุขกับการสร้างบุญสร้างกุศลอีกด้วยค่ะ ดาวพฤหัสยังครองราศีมีน เรือนมรณะ ซึ่งหมายถึง ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ การเศร้าโศกเสียใจผิดหวัง การเลิกร้างห่างไกลกัน การจากไปหรือความเจ็บป่วย การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ดังนั้นชาวลัคนาสิงห์ควรระมัดระวัง สุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ ความยุ่งยากในเรื่องเงินทอง ความยุ่งยากในเรื่องการใช้ชีวิตคู่ หรือชาวลัคนาสิงห์บางคนอาจจะเดินทางไปสร้างบุญสร้างกุศลยังต่างถิ่นแดนไกล หรือบางคนอาจจะอยากปลีกวิเวก เพื่อแสวงหาความสงบสุขในการปฏิบัติธรรมก็เป็นได้ ก็ขอให้ชาวลัคนาสิงห์โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ